สตาร์ เดลต้า ลองทำไว้สองวงจร วงจรแรกก็คือ timer ทำงานตลอด อีกวงจรหนึ่ง จะตัด timer ไปด้วย ลองดูนะครับวงจรแรกก่อน กดสตาร์ท ก็จะเห็นว่า main กับ star ทำงาน พอสักพักหนึ่ง ก็ตัด star ออกเป็น main กับเดลต้าทำงาน แต่สังเกตว่า timer ยังทำงานอยู่ มาดูวงจรที่สองนะครับ วงจรที่สองก็คือเมื่อกดสตาร์ท ก็จะเห็นว่า star ทำงานก่อน แล้วก็ main หลังจากนั้น timer ก็จะทำงานสักพักครับทำงานแล้วจะตัด star ออก เหลือ main กับเดลต้า แต่ข้อดีอันนี้ก็คือ timer ถูกตัดไปด้วย โอเคนะครับสองวงจรต่างกันยังไงก็ลองศึกษากันดู